2-3 เดือนแล้วครับ
อยู่ตรงเนี้ยมีคนนี่รถใช่ของพี่ป่ะ
ครับครับ
เอาใช่ป่ะ อยู่ตรงนี้มา2-3 เดือนแล้วแล้วเดิมมันเป็นคนที่
ก็นั่งเรียนพลตำรวจครับผม
ฮะ
นั่งเรียนพลตำรวจไปคลองหก นั่งโรงเรียนพลเนี่ยครับ
อ๋อครอบครัวมีไหม
อะไรนะครับ
มีครอบครัวไหมครับ
โอ้ผมอยู่ด้วยกันยังไม่มีลูกครับ
หมายถึงว่าพี่ ครอบครัว อ่า พ่อแม่พี่น้องอะไร
ผมว่าแม่แก่แล้วครับแต่ญาติพี่น้องก็มีนครสวรรค์ก็มีต่างจังหวัดมีหมด
พี่ไม่อยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่ แล้วมีคนมาไล่มีคนมาอะไรไหม
ไม่มี
มันรายได้เศรษฐกิจ
แล้วไปเข้าห้องน้ำตรงไหนครับ
ช่วงนี้ ก็เข้ากระโถนก็อะไรผม
บนวัด หรือว่า
เข้ากระโถนนี่แหละครับ
ร้านอาหารนะฮะ
อาหารก็ ซื้อกินมั่งกินมั่งอะไร
ร้านค้าเขาให้บ้าง
ก็
ส่วนใหญ่ซื้อครับ แต่ว่า
อ๋อ
เสียตังค์เข้า
รายได้มัน
หน่อยตรงนี้ก็สร้างได้ไหมมีคนจะมาไล่ไหม
มันไม่รู้ครับแต่ว่าผมเช่าบ้านอยู่แล้วแวะมานอนแล้วมันอยู่นี่รายได้มันน้อยมันโควิดด้วย
อ๋อ
มัน
เก็บของเก่าเขาไม่ให้เก็บ
เขา ไม่ให้เคลื่อนตัวตอนกลางวันมันตัวร้อนเสีย
อ๋อ
ผมก็เลยแวะพัก
ตรงนี้มานอน
ไง
ก็เปียกช่วงหลังช่วงนั้นมันร้อนมากเลยครับผม
เช่าบ้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะเผื่อจะมีคนมา
ขอบคุณมากครับ
เช่าบ้านเขาแล้วก็ไม่ให้เก็บของ
อ๋อเดี๋ยวผมขอถ่ายนี่หน่อยนะ
ต้องมา ก็ไม่ให้เก็บของ
อาบน้ำอาบท่าตรงไหนครับเนี่ย
ก็ ไปเสียตังค์ไง
อันนี้
มีนมครับข้าวคนละกล่อง แล้วผมให้ตังค์อีกร้อยนึง
เออดี
ผมไม่ต้องการอะไรต้องการช่วยเฉย
ครับผม
ไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าห้องน้ำไงอาบน้ำอาบท่า
ตังค์ไม่ได้พออะไรได้ขอบคุณมากช่วงนี้
ครับอ่ะ
แล้วไปเสียตังค์เข้าห้องน้ำที
รายได้น้อยมากเลยครับ
ครับครับ
สาม
เขาก็คนงานเยอะ
ครับครับครับ
เขาเลี้ยงคนเยอะ
เดี๋ยวเผื่อมีคนช่วยก็ สร้างเพิงสร้างอะไรก็ยังมีเนาะ ตรงเนี้ยครับคือต้องการให้ช่วยยังไงครับ
ก็
หาที่พัก
นี่แหละครับที่เป็นมิตรกันอย่างเงี้ยครับก็ชอบแล้วครับ
ที่พัก
หาที่พักก็
ก็เนี่ยครับ
อุปกรณ์หากิน
น้อง ไปไม่ได้ของเรา
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ก็เป็นมิตร ไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้เลย
ถ้าสมมุติว่ามีรายได้ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
ผมก็ทำงานบริษัททหารกองหนุนน่ะเป็นรปภมา8 บริษัทแล้วทำงานกับพวกตำรวจทหารน่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยแก่แล้วอายุจะ50เมียก็50แล้วผมก็ออกจากงานมาบ่อยปฏิวัติก็ด้วยแล้วก็
อ๋อ ครับครับครับ
เคยไปทำประมงมา เนี่ยแล้วก็ พ่อคงเสียใครด้วยผมก็เกรงใจครับก็ถ้าอย่างนี้ก็ผมก็ดีแล้วที่เป็นมิตรกันแบบ
ครับครับ ถ้า ต้องการช่วยเหลือจากทางการนะหาที่พัก
อ๋อก็ไม่เป็นไรก็เขาก็เจอผมบ่อยผมก็บางครั้งก็หากินนครสวรรค์ต่างจังหวัดก็เกรงใจครับแต่ว่าผมก็ดีใจที่พี่
นะ ครับครับ
มีน้ำใจกับผม
แต่ถ้าเขาไม่ไล่ที่ก็มาสร้างที่พักให้ดีกว่านี้ก็ได้เนาะ หรือยังไง
ก็มาอยู่ชั่วคราวนั่นแหละครับผมก็หากินเรื่อยๆแล้วแต่เศรษฐกิจช่วงนี้ก็รัฐญาติเพิ่งขึ้นไปด้วยผมก็เลยอยู่นครสวรรค์บางครั้งก็ไปอยู่ต่างจังหวัดไป
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่รู้จะเดินทางยังไงก็คงทางเพิ่งขึ้นไปผมก็เลยอยู่นครสวรรค์
ครับครับครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมเห็นมานานเห็นนานแล้วผมมาซื้อกับข้าวทุกวัน
อ๋อครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็ขาดลื่นลมหน่อยก็ดูฤดูกาลขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ